สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง หุ้นฮั่งเส็งเช้า ฮั่งเส็งเช้าครับผมวันที่เจ็ดเดือนสิบปีหกเจ็ดนะครับผม เอ่องวดที่แล้วก็ เด่นมานะครับผมเด่นมาบนล่างเลยจอไม่มา ศูนย์หนึ่งแปดหกเจ็ดนะ ศูนย์หนึ่งแปดหกเจ็ดงวดที่แล้วให้เจ็ดกับแปดเนาะ <coughs> เจ็ดกับแปดฟันเจ็ดอ่าเจ็ดหกหกเจ็ดไม่มี อ่าเลขออกตัวเดิมหนึ่งแปดตัวเดิมตำแหน่งเดิม นะมีเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหกอ่าเจ็ดหนึ่งแปดหก เสียดายเนาะ เด่นมาบนล่างเลย ก็มาตามกันต่อครับผม ตามกันต่อ ฮั่งเส็งเช้าวันนี้ให้ศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้านะครับศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าครับผม เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าห้า ตัวกันนะครับก็จะมีศูนย์สาม เก้าสาม ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หนึ่ง เน้นที่เลขศูนย์ เน้นที่ศูนย์นะครับผม ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าแล้วก็เก้าหก อ่ะหุ้นฮั่งเส็งเช้า เลขสองตัว จบไปแล้วต่อไปมาดูเลขสามตัว สามตัวก็เน้นที่ศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์หกเจ็ด ศูนย์หกห้า ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์ห้าสาม เน้นที่ศูนย์นะครับผม ฮั่งเส็งเช้าได้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ